รถหรูดีไซน์ผู้บริหารมานำเสนอจ้า คันนี้เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ Camry เต็นท์เข้ามาเยอะเลยนะ นี่ค่ะด้านหน้าของหนูนะคะ เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid นะคะ ปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่130,000เท่านั้นนะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการใช้งาน 4-5 ปีก็เวียนคืนแล้วค่ะคุณพี่สภาพรถสวยๆเลยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 849,000 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์กู้เต็มไปเลยนะคะคุณพี่ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะ ตอนนี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะน้องกางเต็นท์มีรถนะคะเก๋งดีไซน์ผู้บริหารมานำเสนอ รถด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการค่ะคุณพี่ขาใช้งาน 4-5 ปีเวียนคืนค่ะ สภาพรถไม่มีช้ำเลย รถปี 2019 ใช้งาน 6 ปีนะคุณพี่แต่เลขไมล์อยู่ที่130,000คือปกติเลยค่ะ เข้าศูนย์เช็คระยะทุกรอบนะ ตรวจสอบประวัติข้อมูลได้เลยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะ เป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2019 ไมล์130,000นะ รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์เลยค่ะคุณพี่คะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 849,000 ตกผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงพี่เดี๋ยวหนูพาไปชมเลย หนูให้ดูสภาพรถแบบคร่าวๆนะคะคุณพี่ถ้าพี่ๆท่านไหนตามหาสีดำอยู่นะคะ คันนี้ยังว่างอยู่เลย ไฟด้านหน้านะคะกรอบไฟใสแจ๋วไฟเดิมแท้ไทยโคอิโตะของเดิมจากโตโยต้าเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ 2 จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ รอยบุบรักยิ้มด้านหน้าตรงนี้ไม่มีค่ะของเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มรถโดนใจนะตรวจสอบคุณภาพรถกว่า 274 จุดด้วยกันนะคะ ประวัติข้อมูลมีมาให้พร้อมเลย ถ้าพี่อยากได้รายละเอียดตัวรถอันนี้เพิ่มเติมนะ พี่สามารถทักมาหากางเต็นท์ส่วนตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะคะล้อแม็กนะคะเดิมแท้ไม่มีรอยกินขอบฟุตบาทคุณพี่แม็กกริปมากนะคะ ตัวยางนะคะยางคันนี้เป็นปี 2024 เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่นะคะคุณพี่คะสัปดาห์ที่ 12 นะ นี่ยางเปลี่ยนมาใหม่เลย ซุ้มล้อด้านในค่ะคุณพี่รับประกันคุณพี่เห็น mark ตรงนี้ไหม จุดแต้ม QC จากโรงงานยังอยู่คันนี้ไม่มีการเปลี่ยนโช้คมานะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ คุณพี่ด้านข้างนะอันนี้อาจจะคับแคบนิดนึงนะเพราะรถจอดเยอะแน่นๆเลยสต็อกรถ Camry ตอนนี้มีมากกว่า 10 กว่าคันเลยนะคะ ที่จอดอยู่ที่เพชรยนต์สวยมากๆเลย ที่เปิดประตูนะคะนี่เป็นโครเมียมไม่มีลอกล่อนแบบนี้เลยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot monitor ให้อีกพร้อมหลังคาสลูปค่ะ ตัว 2.5 Hybrid จะเป็นหลังคาสลูปแล้วนะคะ ถ้าท็อปสุดจะเป็น 2.5 Hybrid Premium ค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวกางเต็นท์เปิดให้ดูด้านใน นี่ ด้านในอย่างสวยเลยนะคะ คุณพี่เห็นไหมคะพวงมาลัยโอ้โห อะไรกิ๊บเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะทางฝั่งซ้ายมือค่ะ คุณพี่ตรงนี้ให้เห็นเลย ตัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขจุด mark QC จากโรงงานยังอยู่สครับเพจใหม่กริบเลยนะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ ตัวน็อตทางฝั่งประตูทางด้านซ้ายด้านหลังตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยไขค่ะคุณพี่สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แผ่นเพจยังอยู่นะคะปลายมอกอยู่ครบเลย ไม่มีการทำสีมาแน่นอนค่ะคุณพี่เดิมๆเลยนะหนูให้ดูตรงนี้นะคะประตูทางฝั่งซ้ายมือด้านหลังนะคะ ด้านในตรงนี้คุณพี่ค่ะ ตัวน็อตคมกริบไม่มีรอยแกะไขนะคะ คุณพี่จุด mark เดิมแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนประตูมา ถ้ามีการเปลี่ยนประตูนะ ตัวเส้นสายตัวรถเนี่ยที่เชื่อมต่อกันตรงเนี้ยจะคลาดเคลื่อนกันเลยนะคะโอ้ยได้ยางปีใหม่อะไรครบเลยนะคันนี้สวยน่าใช้มาก ไฟท้ายแบบ LED นะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 4 จุดด้วยกันค่ะคุณพี่ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างทางฝาท้ายนะคะว่า ตรงนี้ไม่มีการทำมาแน่นอนนะคะ ตัวสีนะคะจะเป็นสีเงาๆช่วงนี้นะคะ ที่กางเต็นท์ถ่ายคลิปนะคะ จะเป็นช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ตรงนี้จอดรถแป๊บเดียวนะ ฝุ่นเกาะแล้วเชื่อไหม ที่มีนบุรีบอกเลยฝุ่นเยอะมากนะคะหนูให้ดูนะด้านท้ายนะคะ คุณพี่ขาสังเกตค่ะโครงสร้างทางด้านท้าย ซีลทานมะพร้าวสีขาวๆตรงนั้นนะถ้าเกิดมีการชนหนักทางด้านท้ายเนี่ยเขาพ่นเคลือบทับแน่นอนนะคะ ตัวนี้เหมือนเดิมแท้จากโรงงานพี่ไปดูเช็คป้ายแดงมาได้เลยนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์นี่ช่วยเหลือฉุกเฉินแม่ลงแม่แรงมีอะไรพร้อมเลย แต่คุณพี่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้ารถมีปัญหาหรือยางแบนเนี่ยหนูมีบริการฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะ ได้เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ คุณพี่นะหนูมีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ คุณพี่วิ่งไปหาคุณพี่เลยนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนยางเองนะ พาไปเปลี่ยนเลยถึงที่ฟรี 1 ปีเลยนะคะ จัดเต็มมากนะคะกรอบไฟทางด้านท้ายค่ะของเดิมนะคะ นี่เหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะทางฝั่งขวามือค่ะ คุณพี่เห็นไหมคะ ประตูไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เส้นสายที่ไม่คลาดเคลื่อนแบบนี้นะคะะมาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เปิดได้กว้างหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ติดกับอัลติสตัว GR ตรงนี้นะคะม่านด้านข้างมีมาให้แบบพร้อมๆเลยนะคะ พร้อมตกแต่งแสงไฟ ambient light ตรงที่เปิดประตูตรงนี้ด้วยนะคะ เปิดกระจกแบบออโต้ได้ทั้ง4บานเลยนะคะ สครับเพจด้านข้างมีมาให้พร้อมนะคะ ตัวน็อตทางฝั่งด้านนี้เห็นไหมไม่มีการทำนี่ถ้าพี่มองเห็นไม่ชัดนะ พี่ให้เต็นมาแบบถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ คุณพี่ให้ดูด้านในนะคะ โอ้โห เบาะใหม่สะอาดสะอ้าน ตึงๆ ฟูๆนึกว่าฉีดโบท็อกซ์นะคะคุณพี่ตึงเวอร์สภาพใหม่มากนะแอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้พร้อมที่ชาร์จแบตนะด้านหลัง รับกำลังไฟ 2.1 แอมป์ชาร์จแบบ fast charge เลยนะคะ พร้อมหลังคาสลูปขับหรูหราสวยๆมิติตัวรถจากทางด้านหลังคุณพี่เห็นไฟ ambient light ด้านหน้าไหมคะ แสงสีฟ้าๆถ้าขับตอนกลางคืนนี่สวยมากเลยนะ ตัวรถแบบหรูหรากว้างขวางมากนะคะ ขายาวๆนะคะ นั่งสบายค่ะพี่หลังคาก็สูงโปร่งนะ นี่สวยมากนะคะ เดี๋ยวเต้นพามาดูทางฝั่งประตูคนขับทางฝั่งนี้กันนิดนึงนะคะ มาทางแผงประตูทางคนขับนะคะ ตรงนี้ตัวหนังไม่มีลอกล่อนนะคะตะเข็บได้ไม่มีรุ่ยค่ะคุณพี่นี่เห็นไหมคะ กระจกที่เปิดออโต้ทั้ง 4 บานมีมาให้ครบเลย หูกระจกที่ปรับพับไฟฟ้า พร้อม Memory Seat นะคะ เซตตำแหน่งเบาะได้ถึง 2 จุด ตรงนี้ก็แสงไฟ Ambient Light นะ มีให้ทั้งที่เปิดประตูทั้ง 4 ด้านเลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถนี่ทางฝั่งด้านนี้นี่เห็นไหมคะ ของเดิมเนี่ยโค้ดเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนค่ะคุณพี่อยากให้มาชมรถตัวจริงเลย จะได้เห็นของจริงนะคุณพี่ รถหนูมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ แต่ถ้าสภาพสวยๆหรือว่าเลขไมล์น้อยๆน่ะต้องมาดูเองนะ เพราะว่าเขาจองออนไลน์กันหมดเลยนะช่วงนี้ระบบออนไลน์ทั้งนั้นนะคะ คุณพี่อยู่บ้านเฉยๆจัดไฟแนนซ์รอรับรถถึงที่บ้านเลยนะเบาะปรับพับไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเลยนะคะ คุณพี่ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะ เดินหน้าถอยหลังยกเบาะได้นะคะพวงมาลัยเห็นไหมไม่มีลอกล่อนค่ะ คุณพี่ตะเข็บได้ไม่มีร่อนนะคะ ตัวนี้ก็ควบคุมหน้าปัดหน้าจอการแสดงผลนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะเป็นแบบดิจิตอลนะด้านหน้า มี cruise control ให้แล้วนะคะเรดาร์ด้านหน้า ป้องกันการออกนอกเลนนะคะ โอ้โห โหมด option แบบครบแล้วนะคันนี้ ให้ดู ไปซื้อป้ายแดงพี่ราคาล้านกว่า แต่ตอนนี้มือสองนะสภาพสวยๆ รถหน่วยงานนะไม่ช้ำพี่มาดูได้เลย รถนางฟ้าคัดเกรดพี่ต้องมาที่เพชรยนต์เนี่ยมาดูได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นช่องเก็บเหรียญเก็บบัตรนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ แบบไม่ต้องเสียบสายไร้สายได้ แล้วก็เป็นเกสใส่ของด้วยนะคะ หน้าจอ touch screen สวยๆ แอร์เป็นแบบ Dual Air นะคะ เป็นออโต้ตั้งค่าปรับอุณหภูมิได้นะ แบบออโต้เลย เกียร์แมนเป็นเกียร์ออโต้ขับ manual ก็ได้เล่นรอบเอานะคะ คุณพี่นี่ เดี๋ยวนี้ตัวเกียร์ CVT ใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีเล่นโหมดสปอร์ตอะไรเยอะเลยนะคะนี่ Eco Mode Normal Mode โหมดสปอร์ตออกตัวพุ่งแรงแน่นอน แล้วยิ่งเป็นเครื่อง 2.5 นะพี่พุ่งปรื๊ดนะคะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้กรณีรถติดไฟฟ้ารถติดไฟแดงนะคะ ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะคะ แตะเบรกปุ๊บหนึ่งนะคะ ก็จะจอดรถให้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ กระจกมองด้านหลังนะคะตัดแสงแบบออโต้ให้ด้วยค่ะคุณพี่หน้าปัดหน้าจอใหญ่ ๆ เลย ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นเครื่องเสียง JBL นะ ตัวนี้ไม่ใช่ JBL เป็นตัว 2.5 Hybrid ปกตินะคะ คุณพี่ค่ะคุมงบกันนิดนึงนะ แล้วแต่ท่านนะคะ อันนี้ข้อมูลศูนย์อยู่ครบเลย เกะด้านหน้าพร้อมตกแต่งแสงไฟ ambient light นะคะ คอนโซลตรงเนี้ยมันจะแตกต่างจากตัว Camry ที่เป็นน้ำมันล้วน ถ้าเป็น 2.0G ใช่ไหมคะ น้ำมันล้วนเนี่ยเขาก็จะเป็นคอนโซลที่เป็นสีดำเงานะคะ แต่ถ้าเป็น 2.5G จะเป็นลายไม้แบบ 3 มิติเลยนะ ตรงนี้เบาะสามารถปรับพับได้อีก นี่ คุณพี่แล้วดูหลังคงหลังคานะ ถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยไม่มีรอยการเจิมเลยนะ อ่ะ ใหม่กริบเลย เห็นไหมคะ สภาพสวยมาก อ่ะเดี๋ยวหนูพาไปชมในส่วนของเครื่องยนต์ดีกว่าว่า เนี่ยไฮบริดอะไม่ช้ำแน่นอนคุณพี่ไปดู เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ คุณพี่ขาด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็นเครื่อง 2.5 Hybrid ค่ะ คุณพี่สภาพเครื่องใหม่กริบเลยฝาครอบเครื่องอยู่ครบเลยนะไม่มีรอยถลอกเลยเหลี่ยมสันตัวน็อตด้านหน้านะคะ คมกริบทุกตัวนะคะ เดี๋ยวกางเต็นท์ดูแลเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตัวเช็คเรื่องของเหลวน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็ตัว น้ำมันหล่อน้ำหล่อเย็นนะคุณพี่ถ้าเกิดมาเสื่อมสภาพหรือใกล้หมดแล้วหนูเติมให้เลยนะคะคุณพี่แบตเตอรี่นะคะเป็นถ้าเป็นแบตเตอรี่ปกตินะคะเปลี่ยนแบตให้ถ้าหมดอายุนะคะ ตัวแบตเตอรี่ไฮบริดค่ะจะอยู่อายุอยู่ตั้งแต่ป้ายแดงอ่ะอยู่ที่ 10 ปีนะ แต่ถ้าเปลี่ยนลูกใหม่ลูกค้าเต็นแนะนำนิดนึง ถ้าอย่างนั้นลูกค้ามีความเป็นห่วงว่าลูกค้าอยากเปลี่ยนใช่ไหมลูกค้าเข้าศูนย์ได้เลยนะคะ ราคาแบตไฮบริดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60,000นะคะ ถ้าจำไม่ผิดที่ลูกค้าเต็นไม่เปลี่ยนมานะคะ เราไม่ได้แบบว่าสำรองจ่ายให้ตรงนี้นะคะคุณพี่ แต่เชื่อเถอะค่ะคุณพี่ไปเช็คก่อนก็ได้ไม่ต้องเปลี่ยนตอนนี้ค่ะ พี่ไม่น่าห่วงเลยนะคะ คุณพี่หนูให้ดูค่ะสภาพเครื่องแบบเต็มๆค่ะกริบเลยนะคะ ตัวโช้คของเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตด้านหน้าเห็นไหมคะ ไม่มีรอยแกะหรือขันไขเลยนะคะซีลยางด้านหน้าใช้งานได้ตามปกติก่อไฟอันเดิมนะคะ ถ้าเป็นจากศูนย์คุณพี่เป็นไทยโคอิโตะเดิมแท้แน่นอน รับประกันโครงสร้างด้านหน้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะคุณพี่คันเดิมๆก่อไฟทางด้านนี้เห็นไหมคะนี่โค้ดเดิมแท้ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะซีลยางตรงนี้ใช้งานได้ตามปกตินะคะ คุณพี่เห็นไหมตัวโช้คอะของเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาเหลี่ยมสันตัวน็อตทางฝั่งขวามือก็เหมือนกันค่ะ ไม่มีรอยแกะไขนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ เป็นแบบใสๆค่ะ คุณพี่ไม่มีการพ่นทำสีมานะเนี่ยของเดิมเลยค่ะ คุณพี่ค่ะแผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดนะฝากระโปรงด้านหน้าคือใหม่ ๆ เลยนะคะ ป้ายมกนะมาตรฐานของ Toyota อยู่ครบเลยค่ะ ตัวเช็คที่มาที่ไปของตัวรถได้ทุกคันนะคุณพี่ย้ำสเปคคันนี้กันอีกทีนะคะ ให้เห็นป้ายทะเบียนเลยนะคะ ด้านหน้าของกางเต็นท์นะคะเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2019 รถใช้งาน 6 ปีค่ะ สภาพกริบกริบนางฟ้าสุดๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์ก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เห็นไหมคะ พี่ๆเขาขยับ Camry ไปปล่อยขายวันนี้รถออกเยอะมากนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปหน้านะ หนูจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อะไรหรือว่ารถที่สวยๆสภาพนางฟ้าของ rare item อะไร รอชมได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย